คือจะถามว่าในช่วงวันหยุดยาวๆพี่ว่างท้งอาทิตย์เลยพี่เลือกจะไปเที่ยวแบบไหนระหว่างช้อปปิ้งกับแอดเวนเจอร์ค่ะเลือกองยากเลือกได้ยากเดียวชอบแบบไหนมากกว่ากันแอดเวนเจอร์อยู่แอดเวนเจอร์พี่ไปแอดเวนเจอร์ที่ไหนเดีคะอือย่างไรแม่ก็ไปนี่กําลังหนาวเลยถามพยายามเกี่ยวกับสถานที่ที่พี่อยากไปเชียงรายถามพยายาม ปูชิฟ้าปูชีฟ้าก็ได้ปูชิฟ้าแต่พยังเอาที่มีสามไม่ได้นะสามเหลี่ยมทองคำเลยพวกเนี้ยพยังมันก็พยังบอกว่าใส่อารมณ์เต็มที่สามพยังเหมือนกันผมไม่เคยไปซะด้วยดิเยี่ยมอยากไปนะอยากไปนะคือไม่เคยไปเลยโอ้คิดตื่นเลยเนี่ยเชียงรายนี่ยไงอ่ะเชียงรายที่เต็นท์เชียงรายสามพยัง อากาศดีบรรยากาศดีค่ะคนก็ดีครับค่ะโอกวดจังหวัดเตือนครับชื่ออะไรครับเชบูดิ้นเชบูมันพี่บูดกับพี่บูมในช่วงวันหยุดยาวๆพี่วางทางด้านทีเลยแล้วขอว่าพี่จะเลือกไปเที่ยวแบบไหนระหว่างแอดเวนเจอร์กับช้อปปิ้งครับ เลหอยใหญ่เลใหญ่ี่ไปอะไรคะงไปเพื่อนนะไเพื่อนเลยพยายาเกี่ยวกับสถานีที้ไปข้าวาูุมาเลยุ้งเลยไปเลยค่ะุ้งมาเลยพี่ักมันเยี่ยมมากสวยมากครับค่้ ชอบคุ้ือนยาแบบนี้ไปเที่ยวแบบไหนมากกว่าการแซอรวนเจอร์กับชอปปิ้งอะแบเวนเจอร์ครับที่ไหนที่ชอบไปแอดเวนเจอร์คะอลากาอลากามากใช้ผู้สัมพยกับอลาสกาไปกินปู ผลสรุปจากการสัมภาษณ์100คนที่ดูดีในวันนี้พบว่าในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้คนส่วนใหญ่ชอบช้อปปี้มากกว่าแอนเวนเจอร์